นางแม่เอ๋ยไม่จาง รักเลย เคยคิดชื่อเจยไม่เคยจืดเจยโอ้เย
ให้เฉยๆได้ไหมไม่ต้องร้องเพลงหรอก รำคาญ
แหมก็ บรรยากาศดีๆแบบนี้เนี่ยก็ต้องร้องเพลงกันบ้างสิครับใจร้ายจังเลยอ่ะ
ฉันน่ะไม่น่าหลวมตัวมากับนายเลย แค่พายไปรับคุณทารามาดูหิ่งห้อย นายไปคนเดียวก็ได้นี่
พูดแบบนี้แสดงว่าไม่ได้ฟังที่น้าอิ่มบอกใช่ไหมครับว่าให้เราทั้งสองคนเนี่ย ดูแลพิธาราเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเต้ยไปไหน น้อยก็ต้องไปด้วย หรือว่าเธอคิดว่าฉันจะพาเธอมาปล้ำได้ไงฮะ โอ้ยจะบ้าแล้วโทรศัพท์เข้าน่ะ ฮัลโหลครับ อ๋อได้ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ทำไมอ่ะ มีอะไรอ่ะ
อ๋อพอดีพี่ธาราเขาโทรมาว่ายังไม่เสร็จธุระเลยอ่ะ งั้น เรามา ลอยเรือเล่นแถวนี้ก่อนดีไหม
ก็ได้
ว่าแต่เธอ อย่าคิดมาข่มขืนฉันฉันกลัว
บ้าเนี่ยมันนี่เลยมันนี่โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย ระวังเฮ้ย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 
อยู่ต่อเลยได้ไหม อุ๊ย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  นี่เต้ยเขาคิดอะไรกับเราหรือเปล่าเนี่ย
เสียงใครอ่ะ
เสียงความคิดของเธอไง
โอ้ ฟังห้าวๆเนาะ
ผู้ชายพูดก็งี้แหละ
โอ้ยไอ้เต้ยเอ้ย นี่เราต้องพูดอะไรให้น้อยก็ประทับใจนะเนี่ย คิดสิคิดคิดคิด
อุ้ย เฮ้ยเต้ยดูนี่สิโอ้ยหิ่งห้อยอ่ะโอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะดูสิดูสิโอ้ย
แค่ตัวเดียวเนี่ยนะ ตรงนี้นี่เต็มไปหมดเลยเนี่ยดูดิ น่ารักกว่าปะล่ะ
เฮ้ยโอ้ยจริงด้วยอ่ะโอ้สวยจังเลยอ่ะ ไม่ได้เห็นหิ่งห้อยเยอะๆแบบนี้มานานแล้วนะ เต้ยรู้ไหมเมื่อก่อนนะตอนฉันเป็นเด็กฉันเคยคิดอยากจะเป็นหิ่งห้อยด้วย
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว บรรยากาศเป็นใจไว้ไอ้เต้ยอย่างนี้มันต้องรีบพูดอะไรให้น้อยประทับใจณบัดนาว
ที่เธออยากเป็นหิ่งห้อยอ่ะ เพราะว่า เธออยากจะมีแสงที่ตูดใช่ป่ะ เอาที่ก้นก็ได้
บ้าเหรอ โอ๊ย ฉันก็แค่คิดว่ามันสวยดีนะ โดยเฉพาะเวลากลางคืนแบบนี้เนี่ย
ไอ้เต้ยเอ้ย ไอ้ฟาย พูดไปได้ยังไงมีแสงที่ตูดเนี่ยมันซึ้งยังไงเนี่ยโอ้เอาใหม่แก้ตัวใหม่
ฉันรู้แล้วว่าเธอ ชอบสวยในที่มืดๆใช่ป่ะ
สวยในที่มืด เป็นยังไงคะสวยในที่มืดเนี่ย
แหมก็ เป็นเหมือนคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าเต้ยไงครับ สวยทั้งในที่มืด และก็ในที่สว่างด้วยอ่ะ
เฮ้ยโดนเว้ยเต้ย เฮ้ยโดนเว้ย
ตายแล้ว ตายแล้วอะ น้อย นี่เต้ยกำลังจีบเราใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อุ้ยเขินเนอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหยุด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  เขินอะไรขนาดนั้นเนี่ยฮะ พูดเล่นหรอกนะ คนอะไรจะสวยเหมือนหิ่งห้อยในที่มืดๆไป เดี๋ยวเราไป ลอยเรือเล่นตรงนู้นกันดีกว่านะ
ก็ได้
แหมใจเย็นๆสิครับเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะ ไป อย่าทำให้ฉันรักเธอ
ไม่ต้องร้อง